เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์วิทยุสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุแท่นปูนถล่มทับคน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดที่คอนโดมิเนียม แห่งหนึ่งย่านเขาพระตำหนัก เมืองพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารีบนำกำลังไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุด้านหลังตึก พบเศษแท่นชิมเพลทซีเมนต์ถล่มตกลงจากตัวอาคาร เศษปูนกระเด็นเกลื่อนพื้น พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศทราบชื่อคือ มิสเตอร์ เอ สัญชาติออสเตรเลีย มีบาดแผลที่ศีรษะแขนขวาและขาข้างขวา เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ขณะที่มีรถจักรยานยนต์จำนวนหลายคันถูกเศษปูนกระเด็นใส่จนได้รับความเสียหาย จากการตรวจสอบพบว่าแท่นชิมเพลทซีเมนต์ที่ติดอยู่ข้างอาคาร ซึ่งก่อนหน้านี้มีภาพถ่ายชำรุด แต่ยังไม่มีการแก้ไข จนกระทั่งเกิดเหตุถล่มร่วงลงมาใส่โครงหลังคาที่นั่งข้างสนามโชคดีที่ตกลงใส่โครงเหล็ก ไม่ได้ถูกนักท่องเที่ยวโดยตรง สอบถามนายวีให้ข้อมูลว่าขณะที่ตนเองว่ายน้ำอยู่ในสนาม สังเกตเห็นแท่นปูนซีเมนต์ดังกล่าว ถล่มตกตกลงมาอย่างรวดเร็ว ทำให้น้องท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณดังกล่าวพากันหนีตายอย่างอลหม่าน ส่วนตนเองนั้นรีบขึ้นจากสนามแล้วหนีเอาชีวิตรอดเช่นกัน เบื้องต้นพันตำรวจเอก อเนกสะทองอยู่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยาลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง โดยกำชับให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาตรวจสอบโดยละเอียด ขณะที่ด้านฝ่ายกองช่างของเมืองพัทยา ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่ถล่มลงมาเช่นกัน โดยสันนิษฐานว่าเกิดความชำรุดมาก่อนหน้านี้ แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไข จนกระทั่งเกิดถล่มลงมาจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งยังไม่มีมีการระบุว่าจะมีผู้ใดมีความผิดหรือไม่อย่างไร
เขาเห็น
แจ้งเขาเห็นว่ามันเขา
เราก็เลยมาดูรถ
ใช่มันเป็นฝั่งที่หนูจอดพอดี
เขาเขาบอกว่ามันเหมือนมีอะไรหล่นลงอ่ะ
อ๋อ
นั่นนั่นแฟนแฟนพี่อยู่ฝั่งตรงนู้นอ่ะ
ครับ
แกอยู่คอนโดฝั่งตรงนู้นไงแกเห็น
เป็นไงพี่
นายชิม
แล้วพี่ก็เดินมาดูก็คือเห็นฝรั่งเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ก็คนเขาก็เรียกกันมาดูนั่นแหละ
อืมเขาว่าแจ้งชำรุดมานานแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่นานนะไม่นานครับ
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ปะ
ไม่ถึงครับ
สัมภาษณ์ใครซึ่งสัมภาษณ์สัมภาษณ์นี่เหรอ
เฮ้ยแล้ว
แต่แต่ตรงนั้นมันเป็นสระว่ายน้ำด้วยไงครับ
เนี่ยครับที่ที่มันติดอยู่ฝั่งเนี้ย
ครับมันเป็นสระว่ายน้ำทั้งหมดแล้ว ผมผมเห็นเลยนะผมว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
เห็นเขาหล่นเหรอ
หล่นพร้อมกันเลยครับไม่ได้หล่นทีละอย่าง หล่นแบบเป็นแผงเลยอ่ะ
ครับ
แล้ว เต็มหมดแล้วคนจีนเขา
พอล่วงแล้วมันกระจายเลยครับ
คนจีนเขาทั้งวิ่งนะครับวิ่งไปทางโน้น มือเขาเร็วมาก
หนีตาย
ถ่ายของไว้ด้วย
รอ
พวกจีนนี่ฉลาด
ของพี่ได้ถ่ายไว้มั่งไหมอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายผมไม่ผมอยู่ในสระไงเขาก็วิ่งกันหมดเลย
อ้าว